สวัสดีค่ะ อันอันนะคะ เราก็อยู่กับช่องอันอันขายฟอร์ด Channel นะคะ แล้วเราก็อยู่ที่เดิมที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ วันนี้อันพามาพบนะคะกับรถส่งมอบนะคะของพี่โยนะคะ เป็นลูกค้า เอฟ ซี จาก YouTube น้องอันเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ต้องขอบคุณพี่โยมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสอันได้ดูแลการออกรถครั้งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันจะเดินทางไปส่งมอบรถให้พี่โยนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะพี่โยนะคะจบไปในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ พร้อมแต่งเต็มแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอันพาไปดูนะคะว่าเจ้าตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส รุ่นนี้นะคะ ที่จะไปส่งมอบให้พี่โยเนี่ยแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ในส่วนของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะรับส่วนลดไปเลยนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบนะคะที่เป็นโหมดการขับขี่ถึง สี่ โหมดนะคะ ปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ ในตัวของ เอ็กซ์ แอล เอส ในราคา เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติถึง หก สปีดเลยนะคะ เดี๋ยวเรากันพาไปดูนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ที่อันแต่งให้กับพี่โยคันนี้นะคะ ด้านหน้าฝากระโปรงนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวอะคริลิกนะคะ ที่เป็นสีดำเงานะคะ แบบนี้เลยนะคะทำสีพิเศษนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ชอบสีดำด้านนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ลูกค้าอันนะคะทั้งเซ็ตเนี่ยเขาทำเป็นสีดำเงาหมดเลยนะคะ เขาก็จะทำเป็นสีดำเงาส่วนมากนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ แบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ พร้อมกับไฟ สาม จุดนะคะ ที่เป็นสีขาวนะคะ หรือลูกค้าจะทำเป็นสีส้มก็ได้เหมือนกันนะคะ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะรังผึ้งขนาดใหญ่ทำให้ห้องเครื่องนะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ รวมถึงไฟด้านข้างสองฝั่งนะคะ ก็ทำงานด้วยนะคะ ไม่ใช่ไฟหลอกนะคะ ตัวนี้เป็นไฟจริงนะคะทำงานร่วมกับไฟออโต้ของด้านหน้า ถ้าเปิดไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะทำงานด้วยนะคะ มาในส่วนของตัวระบบไฟนะคะ ระบบไฟของตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะคะ Multi Reflection นะคะ แล้วก็ไฟตัววิ่งกลางวันที่เป็นรูป C-Clamp แบบนี้นะคะ ตัวไฟออโต้นะคะ ลูกค้าก็เพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายเนาะ ลูกค้าก็ขับรถได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะทำการดับเองเปิดเองนะคะ จะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่ฝั่งหน้าของตัวรถนะคะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ กันชนหน้าที่เราใส่เข้าไปนะคะ จะเป็นกันชนหน้าของชุด วิกเตอร์นั่นเองนะคะทำเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ สวยมากเลยนะคะ พร้อมกับตัวของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ปกติไฟตัดหมอกของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ให้ลูกค้าเลยนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับตัวระบบ Calling Light นะคะ เวลาลูกค้านะคะขับรถนะคะ เลี้ยวทางซ้ายเนี่ยแสงเนี่ยจะเทไปทางซ้ายให้นะคะ โดยที่ฝั่งของฝั่งขวาเนี่ยจะดับนะคะ หรือถ้าลูกค้าตั้งล้อตรงเนี่ยไฟก็จะติดทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นระบบนะคะ ช่วยหักเหแสงของตัว Ford นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวของ กันชนที่ทำเป็นชุดวิกเตอร์นะคะ ก็จะทำเป็นสีแบบนี้เลยนะคะทางชิ้นแบบนี้นะคะ เป็นการครอบเข้าไปนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ถอดกันชนหน้าออกนะคะ ครอบเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ระบบทุกอย่างก็ยังทำงานได้ปกตินะคะ ซึ่งของตัวรถ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับแอป Ford Pass ได้ด้วยนะคะ สั่งสตาร์ทรถนะคะ ดับรถได้จากมือถือนะคะ รวมถึงดูในเรื่องของ location ของตัวรถได้ด้วยนะคะ ล็อกรถปลดล็อกรถได้หมดนะคะ รวมถึงนัดหมายเข้าสู่บริการได้ผ่านมือถือเรานะคะ ง่ายดายมากเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ สีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวของชุดวิกเตอร์อยู่แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบเป็นดำด้านนะคะ ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราสั่งทำมาเป็นพิเศษนะคะ ให้กับลูกค้าที่ชอบสีดำเงานั่นเองนะคะ มาในส่วนของ ตัวแม็กนะคะแม็กเนี่ยเดิมๆของรุ่น เอ็กซ์ เอส เนี่ยจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ อันนี้เราได้ทำการเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ให้ลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ตัวลายแม็กเนี่ยเรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ มากกว่า สามสิบ แบบเลยนะคะ แต่ลูกค้าอันพี่โยเนี่ยเขาชอบเป็นแม็กลายนี้นะคะ เป็นของแวมไพร์นะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับยางที่เป็น เอ ที นะคะ ดีเซนตินะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งตัวช่วงล่างนะของเราเนี่ยจะเป็นแบบอิสระปีกนกนะคะสองชั้นนะคะ พร้อมกับตัวเหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็คอยสปริงด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเราก็ยังเป็นช่วงล่างเดิมนะคะ ซึ่งช่วงล่างเดิมของเราเนี่ยทั้งตัวรถเลยดีกว่าค่ะ รับประกันอยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นการรับประกันของ Ford นะคะอ่ะมาในส่วนของต่อไปนะคะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ ที่อันติดตั้งให้กับพี่โยเนี่ยจะเป็นฟิล์มนะคะเซรามิกนะคะของไฮคูนะคะอย่างดีเลยนะคะ บานหน้า ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ แต่ว่าตัวนี้ดูไม่ถ้าข้างนอกมองไปเนี่ยดูมืด แต่ถ้าสมมติว่าข้างในมองออกมาเนี่ยจะดูสว่างเนาะ เพราะเป็นเซรามิกอย่างดีเลยนะคะ เห็นในส่วนของด้านข้างนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านข้างนะคะกับด้านข้างตรงนี้จะเป็นของตัวชุดวิกเตอร์เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเงาให้เข้ากับเซ็ตนะคะ บันไดนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวมือจับนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ของโรงงานนะคะ อันนี้เพิ่มเติมในส่วนของข้อเบ้ามือจับเพิ่มเติมเข้าไปให้ลูกค้านะคะ เพื่อที่จะป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึงราวหลังคานะคะ ที่ติดเข้าไปด้วยทั้งสองฝั่งนะคะ ต้องบอกก่อนว่าราวหลังคาที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ใช้งานไม่ได้จริงนะคะ แต่ถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงนะคะ แต่ว่าจะไม่สามารถบรรทุกของได้นะคะ ลูกค้า เพราะว่าจะเป็นเพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะ ก็คือติดเข้าไปให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวอันพาไปดูด้านในของเจ้ารุ่น เอ็กซ์ แอล เอส กันนะคะ ด้านในของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน่วงตามความเร็วของตัวรถเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับได้ถึง หก ระดับนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอขนาดดิจิตอล แปด นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยจะเป็นแบบขนาด สิบ นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แบบไร้สายเลยนะคะ รวมถึงมีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ เวลาลูกค้าขับรถนะคะ แล้วก็ เกิดอุบัติเหตุนะคะ ถุงลมคู่หน้าแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันหยุดทำงานนะคะ หน้าจอเนี่ยจะใช้โทรศัพท์เรานะคะ ที่เชื่อมต่อกับแอป Apple CarPlay หรือตัวของ Android Auto เนี่ยค่ะ เขาจะใช้ตัวของสัญญาณมือถือนะคะ แชร์ location ไปที่ หนึ่งหกเก้า ให้อัตโนมัตินะคะ เพื่อให้คนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีการตอบกลับหน้าจอนะคะ เขาก็จะยกเลิกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ ที่ Ford ให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของ ราวหลังคานะคะ ติดตั้งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงปืนกลนะคะ ของตัว Outlander นะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะคะลูกค้า มีไฟนะคะ เบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ไฟถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ เวลาลูกค้าจะถอยหลังหรือเบรกนั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเดิมนะคะ จะเป็นแบบตัว อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้อันใส่เป็นตัวไฟท้ายแบบเต็มระบบให้กับพี่โยเลยนะคะ รวมถึงตัวของครอบนะคะครอบกระบะท้ายเนี่ยปกติเราจะเห็นเป็นแบบชิ้นเล็กใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราทำเป็นแบบ wide body เลยนะคะ ก็คือขยายออกมานะคะ จะเป็นชิ้นหนาๆนะคะ พร้อมกับตัว ตัวอักษรเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าพื้นเนี่ยใช้เป็นสีของตัวดำด้านนะคะทำให้ตัวอักษรเนี่ยดูเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะคะ ที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเวลา เราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยกล้องก็จะโชว์ที่หน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วเลยนะคะ มีกล้องมาให้นะคะ ตั้งแต่โรงงานอยู่แล้วสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ในส่วนของอะคริลิกด้านล่างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวอะคริลิกเนี่ยจะมีความนูนนะคะ ขึ้นมาทำให้ดูด้านท้ายเนี่ยเต็มระบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเดิมนะคะ ของโรงงานเลยนะคะ แต่ลูกค้ามีการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์เข้าไปนะคะ กล้องมีแล้วนะคะ ติดตั้งเซ็นเซอร์เข้าไปก็เวลาลูกค้าถอยนะคะชนวัตถุหรือใกล้วัตถุเนี่ยก็จะมีเสียงตีดตีดตีดนะคะ ในห้องผู้โดยสารด้านในเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ แต่งเสร็จสรรพแล้วนะคะ พี่โยก็ เขาเรียกว่าจ่ายในราคานะคะ เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ ราคา เจ็ดเก้าเก้า พร้อมชุดแต่งนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ต้องขอบคุณพี่โยมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามน้องอันทาง YouTube แล้วนะคะ ก็มาซื้อรถกับอันนะคะ เดี๋ยวอันก็จะไปส่งมอบให้กับพี่โยที่จังหวัดชลบุรีนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นนะคะของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็สามารถโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า นะคะ หรือถ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามา test ได้ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม ห้า ได้นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ หรือปริมณฑลนะคะ สามารถโทรแจ้งน้องอันให้นำรถ test ออกไปให้ test ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ